พี่เกขาย
บ้านะ
เกขายของเล่นว้าว เกขายของเล่นเหรอครับ
เอ๊ะ
เกขายของเล่นเหรอ
อ่า อ่า
อ้าว
สามสาม
สวัสดีครับ ขายเท่าไหร่ครับ
อ่าใหญ่ครับ
ขายแพงไหม
โอเคหยด
ไม่แพงหรอก อันนี้เท่าไหร่นี่เท่า
เยอะใหญ่
เท่าไหร่
ใหญ่
เอ้าขายเท่าไหร่อ่ะ
โอเค
ไอ้เยอะใหญ่
ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้
ฮะ
อันนี้เท่าไหร่แม่ขอ แม่ซื้อเอาเท่าไหร่ ไม่มีถุงเหรอไม่ใส่ถุงให้อ่ะขายของใส่ถุงด้วยดิ ใส่ถุงให้ลูกค้าด้วย
เอ้ย
เอาถุงมาใส่